สำหรับหน้าแรกนะครับ สไลด์แรกก็เป็นเลขดับหลักร้อยบน เลขดับหลักร้อยบนอมตะของ แอด ดีท็อก ลอตโต้นะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้สี่ดับที่หลักร้อยบน หวยออกหกศูนย์หก หกมาอยู่ที่หลักร้อยบนดับผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังนะครับ ดับหลักร้อยบนหลุดไปหกงวด จากหนึ่งร้อยสามสิบแปดงวดด้วยกัน สำหรับวันนี้ แอด ดีท็อก ลอตโต้ ให้เก้าดับหลักร้อยบนอมตะนะครับ พบกับช่องปัณณทัต เจ็ดแปดสองสี่นะครับ สวัสดีครับทุกท่าน อี พี ที่หนึ่ง งวดวันที่สิบหกกันยายนหกเจ็ดนะครับ ตรงกับวันจันทร์ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาเราก็รู้นะครับว่าสลากออกตัวไหนนะครับ ต่อไปแล้วก็พยายามนำหน้าเลขให้ได้นะครับ คำเตือนนะครับตามที่ เอฟ ซี ได้รับชมกันเลยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ต่อไปก็เป็นเลขดับหลักร้อยบน และเลขดับหลักสิบบน จะอยู่ในใบเดียวกันนะครับ ของแอดจีรนันท์ งวดที่ผ่านมาให้เจ็ดดับที่หลักร้อยบนดับผ่าน ให้สามดับสิบบนดับผ่าน ข้อมูลย้อนหลังเลขดับหลักร้อยบนหลุดไปสองงวด เลขดับหลักสิบบนหลุดไปหนึ่งงวด สำหรับวันนี้ให้เจ็ดนะครับ ดับที่หลักร้อย และหลักสิบบนนะครับ ต่อไปก็เป็นสูตรที่สองนะครับ เป็นเลขดับหลักสิบบนของแอดจีรนันท์ งวดที่ผ่านมาให้สี่ดับที่หลักสิบบน ศูนย์มาอยู่ที่หลักสิบบนก็ดับผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังนะครับ ดับหลักสิบบนหลุดไป สามงวดด้วยกัน สำหรับวันนี้แอดจีรนันท์ให้สามดับหลักสิบบนเท่านั้นนะครับ ต่อไปก็เป็นเลขดับหลักสิบบนอีกหนึ่งสูตรนะครับเป็นสูตรที่สาม ในงวดที่ผ่านมาให้ห้าดับที่หลักสิบบนก็ดับผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลตามใบนะครับย้อนหลัง ดับสิบบนผ่านมาแล้วทั้งหมดหกงวดติดด้วยกันนะครับยังไม่หลุด สำหรับวันนี้แอดจีรนันท์ให้สองดับสิบบนเท่านั้นนะครับ หลังจากที่ดูเลขดับของแอดจีรนันท์ เลขดับหลักร้อยและหลักสิบบนกันแล้ว ก็มาดูเลขดับหลักหน่วยบนนะครับ จะให้มาหนึ่งตัว ของแอดชวโรจน์ สองงวดที่ผ่านมาให้สี่และให้สองดับที่หลักหน่วยบน ดับผ่านนะครับดับผ่านได้สองงวดติด งวดนี้แอดชวโรจน์ ให้เก้าดับที่หลักหน่วยบน จากนั้นก็มาดูเลขดับบนทุกหลักนะครับ เป็นเลขดับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนเลขดับบนทุกหลัก ของอาจารย์เวียงพิง สองงวดที่ผ่านมา ดับบนผ่านได้ทั้งสองงวดติดนะครับ งวดล่าสุดให้เจ็ดดับบนก็ดับผ่าน สำหรับวันนี้อาจารย์เวียงพิง ให้ศูนย์นะครับให้ศูนย์ดับบนทุกหลัก จากนั้นก็มาดูเลขดับบนทุกหลักนะครับเป็นเลขดับบนของแอดเก้ แอดนำสถิติมาให้ดูเพียงสองงวดนะครับ งวดแรกก็ดับหลุดไป ส่วนงวดที่สองให้เจ็ดดับบนก็ดับผ่านนะครับในงวดล่าสุดที่ผ่านมา วางไว้เป็นแนวทางนะครับ สำหรับวันนี้แอดเก้ ให้ห้าดับบนทุกหลักนะครับ หลังจากที่ดูเลขดับบนทุกหลักของแอดเก้กันแล้วก็มาดูเลขดับล่างทุกหลักของแอดเก้นะครับ สองงวดที่ผ่านมา งวดแรกสิบหกสิงหาคมดับผ่าน งวดล่าสุดให้สี่ดับล่างนะครับ สลักออกเก้าสี่ก็ดับหลุดไป สำหรับวันนี้แอดเก้ให้ศูนย์ดับล่างทุกหลัก สูตรนี้เป็นสูตรแรกนะครับเดี๋ยวต่อไปเป็นสูตรที่สอง สำหรับสูตรที่สองของเอสเก้นะครับก็เป็นสูตรที่ทำด้วยมือนะครับเขียนด้วยปากกา งวดที่ผ่านมาให้เจ็ดดับล่างนะครับ หวยออกเก้าสี่ดับผ่าน แต่ถ้าเราดูตามใบ ดับล่างหลุดไป หกงวดด้วยกันนะครับ ประมาณ ปีครึ่งนะครับ สำหรับวันนี้แอดเก้ ให้สามนะครับให้สามดับล่างทุกหลัก สำหรับสไลด์ต่อไปนะครับก็เป็นเลขดับล่างทุกหลัก บารมีท่านแม่นะครับ เป็นเลขดับล่างของแอด by P P P สองงวดที่ผ่านมาก็ ดับล่างผ่านได้ทั้งสองงวดนะครับ ให้หกและให้หนึ่งดับล่างก็ดับผ่าน สำหรับวันนี้บารมีท่านแม่ของแอด พี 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 ให้หนึ่งดับล่างทุกหลักนะครับ หนึ่งไม่น่ามาล่าง ต่อไปก็เป็นเลขดับล่างทุกหลักนะครับเป็นเลขที่ไม่น่ามาล่าง ดาวคัด วิจิตนะครับเป็นเลขดับล่างทุกหลัก ของแอด Rj ลาจูอิสลามนะครับ สามงวดที่ผ่านมาก็ดับล่างผ่านได้ทั้งสามงวดติด ซึ่งในงวดล่าสุดให้สองดับล่างดับผ่าน งวดนี้แอด Rj raju ให้สอง ดับล่างทุกหลัก ต่อไปก็เป็นชุดเต็มล่าง จะให้มาทั้งหมด ยี่สิบห้า ชุดด้วยกันนะครับ และก็ให้เลขดับล่างมา ซึ่งถ้าดูในสามงวดที่ผ่านมา เข้าล่างได้สามงวดติดนะครับ ดับผ่านได้สามงวดติดเหมือนกัน ซึ่งในงวดล่าสุดก็ให้เข้าที่เลข เก้าสี่ นะครับ สองตัวล่างของแอดนานา สำหรับวันนี้แอดนานาให้สามดับล่างทุกหลัก เลขเด่น ยี่สิบห้า ชุดก็จะมีเลขเด่นเช่น เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ นะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาแอดก็บอกสูตรให้แล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นเลขดับล่างทุกหลักนะครับ เป็นเลขดาวคัด เป็นเลขที่ไม่น่ามาล่างของแอดฟรีดอม ในงวดที่ผ่านมาให้เก้าดับล่างก็หลุดไปนะครับ เก้ามาอยู่ที่หลักสิบล่าง หลุดล่างไปห้างวดด้วยกัน สำหรับวันนี้แอดฟรีดอม ให้หกดับล่างทุกหลัก ต่อไปก็เป็นเลขดับล่างนะครับ เป็นเลขที่ไม่น่ามาล่างตามสูตรก็คือไม่น่ามาล่างนะครับ สองงวดที่ผ่านมา งวดวันที่สิบหกสิงหา ดับผ่านนะครับ งวดล่าสุดก็หลุดไปนะครับ ซึ่งแอดหลวงปู่ชัยก็บอกไปแล้วว่า ก้าวไปชนเลขเด่นก็ต้องระมัดระวังกันไว้นะครับ ก็เลยหลุดไป งวดนี้ก็ให้มาแล้ว ให้สองดับล่างทุกหลัก หลังจากที่ดูเลขดับล่างทุกหลักแล้วก็มาดูเลขดับหลักหน่วยล่างนะครับ เลขดับหลักหน่วยล่างเท่านั้นของแอดหลวงปู่ชัย ในสามงวดที่ผ่านมา ดับหลักหน่วยล่างผ่านได้ทั้งสามงวด งวดล่าสุดให้สองดับที่หลักหน่วยล่าง สี่มาอยู่ที่หลักหน่วยล่างดับผ่าน สำหรับคนนี้ให้แปดนะครับ ให้แปดดับที่หลักหน่วยล่างเท่านั้น สำหรับคลิปเลขดับ อี พี แรกก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ฝากกดไลค์และแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ